ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนขุนยวม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ชื่อผลงาน การนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการ KYSC Model ผ่านรูปแบบ E-Portfolio ของครูโรงเรียนขุนยวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนขุนยวม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนรวม สามร้อยหกสิบห้า คน ครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบแปด คน ผู้บริหาร สอง คน โดยมี นายนิกรสุขใจ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวม ความเป็นมาและความสำคัญ จากการดำเนินงานการนิเทศภายในมาอย่างต่อเนื่อง จึงมองเห็นจุดด้อย สภาพปัญหาปัจจุบันที่ต้องแก้ไข ปรับปรุง และพัฒนาต่อยอดอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนั้น โรงเรียนขุนยวม จึงมีการส่งเสริมให้มีการพัฒนากระบวนการการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการ KYSC Model ซึ่งเป็นกระบวนการนิเทศการสอนในรูปแบบ Active Learning ของครูโรงเรียนขุนยวม โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี แบบ Growth Mindset และส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากร ผ่านการนำเสนอในรูปแบบ E-Portfolio การนำเสนอผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูโรงเรียนขุนยวม กระบวนการ ขั้นตอน โรงเรียนขุนยวมมีกระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงานในการพัฒนาสู่การนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการ KYSC Model ผ่านรูปแบบ E-Portfolio ของครูโรงเรียนขุนยวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูโรงเรียนขุนยวม จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษาข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการจัดบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มีการศึกษา ค้นคว้า จัดเตรียม และใช้สื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรม นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีคุณภาพเหมาะสมกับระดับและวัยของผู้เรียน องค์ประกอบที่สอง กระบวนการนิเทศภายใน ครูโรงเรียนขุนยวม มีการรวมกลุ่มชุมชนทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบบ Growth Mindset และนำแนวการดำเนินการตามหลักสูตร Lesson Study และกระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียนขุนยวม ที่ได้รับการยอมรับแพร่หลาย KYSC Model มาพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ประกอบด้วย ขั้นที่ หนึ่ง การวิพากษ์กระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุง ครูรวบรวมและจัดการความรู้ให้เป็นระบบ เค ขั้นที่สอง นำองค์ความรู้และผลงาน สร้างนวัตกรรมทางการศึกษา มีผลงานนวัตกรรมเป็นที่ประจักษ์ และปฏิบัติงานโดยเน้นผลสัมฤทธิ์ Y ครูผู้สอนและทีมนิเทศ ร่วมประชุมสรุปผล สะท้อนผล ให้ข้อคิดเห็น เสนอแนะ พัฒนาตามประเด็นประกอบการนิเทศ ขั้นที่สาม การเยี่ยมชั้นเรียนและให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติการ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ให้คำแนะนำ S ขั้นที่สี่ การรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพิจารณาแผนการสอน ความร่วมมือและการมีส่วนร่วม C องค์ประกอบที่สาม การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากร ผ่านการนำเสนอในรูปแบบ E-Portfolio ตามมาตรฐานแต่ละตำแหน่ง โรงเรียนขุนยวม มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางด้านทักษะการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลอยู่เสมอ เช่น การออกแบบ E-Portfolio ตามมาตรฐานแต่ละตำแหน่ง พัฒนานวัตกรรม เพื่อเผยแพร่ตามช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆ และใช้เป็นแนวทางในการประเมินผลการปฏิบัติงานแบบออนไลน์ ผลการดำเนินงาน ผลการนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการ KYSC Model ผ่านรูปแบบ E-Portfolio ของครูโรงเรียนขุนยวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถรายงานผลการนิเทศ ดังนี้ จากการดำเนินการนิเทศการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการนิเทศครูครบทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โดยมีผลคะแนนการนิเทศรวมทั้งสองครั้งอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ จากการพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โดยใช้กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ โดยการทำกิจกรรม พี แอล ซี ร่วมกัน ตามแนวทางของหลักสูตร Lesson Study จนสามารถสร้างนวัตกรรมการปฏิบัติงานในรูปแบบ E-Portfolio ตามมาตรฐานแต่ละตำแหน่ง ของครูและบุคลากรโรงเรียนขุนยวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการสร้างจาก Google Sites เพื่อใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การประเมินผลการปฏิบัติงานแบบออนไลน์ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนขุนยวม โดยผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมกำหนดนโยบายในการจัดการศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ และรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา KYSC Model ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นแบบอย่างได้ เป็นกรอบแนวทางในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนขุนยวม โรงเรียนขุนยวม ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนทุกคน โดยครูจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย ตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โดยได้รับการนิเทศให้คำแนะนำจากผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรในวง พี แอล ซี บทเรียนที่ได้รับ การนำวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการ KYSC Model ผ่านรูปแบบ E-Portfolio ของครูโรงเรียนขุนยวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปใช้ในการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนขุนยวม เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนขุนยวม มีคุณภาพ ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และมีแนวทางการเผยแพร่ผลงาน และพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนทุกคน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนขุนยวม ได้เผยแพร่แนวทางการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการ KYSC Model ผ่านรูปแบบ E-Portfolio ของครูโรงเรียนขุนยวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านไซต์โรงเรียนขุนยวม แผ่นประชาสัมพันธ์ ไลน์กลุ่มผู้บริหาร ไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยการผ่าน เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท เค วาย เอส ซี เอช ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โรงเรียนขุนยวม เป็นแกนนำการขับเคลื่อนการจัดทำหลักสูตร Lesson Study ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ได้นำการบริหารจัดการผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล มาใช้ในการขับเคลื่อนงานในสถานศึกษา และขยายผลให้กับโรงเรียนเครือข่าย จนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา KYSC Model ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นแบบอย่างได้ จาก สพฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่สามติดต่อกัน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับการยกย่องชมเชย การส่งเสริมประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ในรายการ พุธเช้าข่าวสพฐ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนขุนยวม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเหรียญทอง นักเรียนได้รับรางวัลระดับภาค การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ยูโรเค้กไทยแลนด์บีช สองพันยี่สิบสอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เหรียญเงิน และนักเรียนได้รับรางวัลระดับจังหวัด การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรม เพนท์ สาม ดี สัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง